บันไดอีกแล้วงานนี้
มากินข้าวพี่น้อง โอ้ย
เงียบไปโดน
ข้าวก็ติดมือแต่เหรอเอามา คนรู้เพิ่นมา คนรู้เขาแล้วติดมือ
ไปเป็นเลี้ยงเหรอ
ดูเอาดูจา
อืม รู้แล้ว เขาติดมือได้พี่น้อง พอจ้าในกระติบแล้วกัน จะกินไปในจ้าจะบริยูหนากล่อง
คือเป็นที่สูงสูง เขาติดมือใส่น้ำมัน
บอก
อืม
งูเนาะ ก็จะมาปากก็กินอยู่ก็บ่สลาดวะ อันที่ผ่านมาทางไหนดอก
โอ้
สมแห้งอก อีแม่ให้มาบ่อยากให้สมแห้ง
คุยกับไปเลยไปเลย
อืมแม้ตั้งแต่
แซ่บบ่สมพักคุณยายนี่
แม้ตั้งแต่ขวน แม้ตั้งแต่หมอเอาน้ำมันทามันยังโมกาหล่น
มา
อืมขอบหมอ
แซ่บบ่สมพักอีแม่คอมเมนต์ดิ
แสบอยู่
แล้วแล้วเบิ่งคลิปแล้วสิดีใจเด้มีคนหยองเขาน่ะแซ่บ
มา
โอ้ของเราว่าเราเฮ็ดสมประเภทว่าสมเราเฮ็ดแสบเบิด
มาของยายหยุ่นของอันนี้เนาะ
อืม
กินได้เทื่อเดียวแล้วขอรอบสองบ่ได้ก็พอคืน
อืม
ค่ะแล้วจะจะไปวัดกินมาอยู่
หืม
อ่านนะ
เป็นหยังหรอกกินข้าวอยู่
อืม
จับมาก็แสบปลามันมัน
อู้แซ่บแซ่บสมนี่แซ่บ
แสบว่ามันก่อเหตุเพราะว่าสุดแสบของเรา
อืมอย่าตอแหลมึง อืม อืม
อืม
แม่ได้กินบ่ได้เลย อยากสมโพธิขั้นมือเดียวเนาะขั้นเดียวก็ คืนหนึ่งสองคืนก็ในรถเนาะคือว่า
กินผิดกินผิด
อืมเริ่มผลจะหามนั้นเบิร์ดขาวกัน แม่กินออกกล่องมันขาวติดมือบ่ได้
อืม ได้เบิดเนี่ย
นะหนักในของก็ยังเก็บอยู่นะ
อืม อืม
กึ่งแม่บ่ลูก
สิบ อืม อืม น้ำน้ำมันได้หรอวะ มันยังกระไร
อยากได้แม่มันเนาะ
อืม
มันก็จะเอาครบ ให้ลงก่อน
อืมหายแล้วดอกเราบ่มีหมองไหวแล้วเห็นงานอยู่
บ่ เอาแต่ของแห้งมาเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
แบบบัดหน่อย
อืม
ย่าไปแห้งเอาไปลดเราให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง
อืม
เอาไปลด
อืม ซื้อซื้อผมเนาะ
เอาพริกมา พริกดิบ
จะบ่เผ็ดบ่
นั่นตู้เย็นอืม
นี่แม่แฮะกินบ่เผ็ดเกิน ก็สลับนะทำใจหน่อย ขันเมื่อได้ร้ายเลยว่ะสมผักกาดมาอุ้มมันก็มากบักย้อนก็มากตัวละว่ะ
ป้าอีหยังก่อน
อำปลาพอ
พอ
มันจะซื้อมาได้หลาย นั่งไหนทน อ๋อกินน้ำปลาน้ำโค้ง
น้ำพริก
มันบอกขาว
ปนให้เขาเอิ่นน้ำพริกน้ำพริกป้าพอ เอามันแม่
เป็นไง
เงียแถวพริกอ่ะ
คนมาหา
อืม
แต่ปะเห็นตีห้างอยู่
อืม
โอ้
จงมันไหวอย่าง
สมนะแม่เอ้ย
แซ่บแซ่บ
เขาไปใส่กล้องโพมจัง แกง
ตอนมันกระด้างอ่ะใจมัน มันกี่ได้จือ
แม่เอาสมพักมาแกงใส่อันนั้นแกงใส่ปลา
อืม
พอดีบ่ต้องใส่หมกสมนะสมอุ้ยหวยแซ่บๆ เราไปเถอะจริง
อืม
ๆกินกระเบาน้ำเพิ่นในที่กลมหน้ากลมตากิน
เขาเบิ่งจากผู้เดียว
อืม
อืม
ก็มันก็ก็นางเนาะ
อืมอืม
แต่แม่มันตายเขาจักไปเบิด
ก็เบิ่งแขวทะลวง
เอ้า ไปลงหลูบัดนะ เขามาแสบยิบยิบอยู่หูครับ
อืมแซ่บเขาว่าเสียว มันบ่จอแลดอกบ่
ขันยายแล้วเห็นแสบแล้ว
อืม บางอันนี้มันบ่ค่อยจอแลดอก เอาเอาบอกเพิ่นพ่อแซ่บเขา
สมแซ่บ
อืมพ่อบอก
ไปเห็ด
พ่อทำนี่เนาะ นี่ สมพักในรุ่น ป้ายย่างก่อนนี่
ปลาพอ
ไปยังปลาพ
คนปลาพอ
มีแต่กลาง เพราะว่าเนื้อมัน เป็นน้ำพริกแล้ว
โอ้ยเนื้อ
พอเนาะ
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมจ้า